สำหรับพิธีกรรมภายในงานพระครูภาวนาวิเทศท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทรัตนสูตร สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และบทสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโรพระผู้ปราบมาร ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายประทีปแก้วเป็นพุทธบูชา โดยมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรภัทรา พาธิคาราคิส พิธีถวายดอกไม้มงคลเป็นพุทธบูชา ประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรอัฏฐพรเรืองธรรมกิจ พร้อมกันนี้พิธีกรได้เชิญอุบาสิกาเป็นตัวแทนเจ้าภาพ จุดประทีปบนแท่นบูชาข้าวพระ และอัญเชิญพานดอกไม้วางบนแท่นบูชาตามลำดับ จากนั้นเป็นพิธีถวายผลไม้บูชาข้าวพระ โดยมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรธนกฤช ชาญปรีชากุล พิธีถวายกองบุญสร้างองค์พระประธาน ประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรเอกลักษณ์โง้วสิริ กัลยาณมิตรอุมาพรจิตแสวง พิธีถวายกองบุญเพื่อสร้างห้องมยุรนาวากาศ มีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรจิราวดีศรีสุวรรณ พิธีถวายคิลานะเภสัช ประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรบุษยมานทองสุข พิธีถวายเสนาสนะกุฏิวิหาร ประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรสำราญผลสุขและครอบครัว พิธีถวายกองบุญยานพาหนะ มีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรคำพั่ว กัลยาณมิตรไต่คำนาวรังสี พิธีถวายผ้าไตรจีวร ประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรนฤมลลือชา พิธีถวายผ้าป่าสหวาระเดือนเกิด ประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรธนการชาญปรีชากุล พิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตผ้าไตรจักรพรรดิมหาสมบัติ ประธานกองกฐินสามัคคีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีประธานนำกล่าว คือกัลยาณมิตรนันทนาบุญเถลิงศักดิ์ พร้อมกันนี้อุบาสิกาผู้แทนคณะเจ้าภาพแต่ละคณะ ได้น้อมนำพานกองบุญและเครื่องไทยธรรม ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ ด้วยการรับชมการถ่ายทอดสดจากสัญญาณช่อง จี บี เอ็น ค่ะ